ทุกคนวันนี้เราใช้หนอนสีเหลืองนะ เพราะว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาล่าแต้มอะไรแต่เราจะมาเป็นนักปราชญ์นักนักปราชญ์หมายถึงปราชญ์ตัวอื่นไม่ใช่ปราชญ์แบบมีความรู้นะทุกคน มาค่ะมาถึงก็เริ่มเกมเลย ตัวไหนที่เดินผ่านหน้าเราวิ่งผ่านหน้าเราเราจะปาดให้หมด มาดูค่ะวันนี้เราจะสังหารหนอนตัวอื่นได้สักเท่าไหร่กันเชียว เรียงคำผิดหรือเปล่าเราจะสังหารตัวอื่นไปได้เท่าไหร่เหมือนเดิม <laughs> ปล่อยมันไปเหอะทุกคนข้ามผ่านบ้างเนาะ มาจ้า เดี๋ยวเราหักหัวก่อนนะทุกคน เทคนิคการปาดที่สำคัญก็จะต้องมีหักหัวโม้ไปเถอะปาดไม่เคยได้ <laughs> เอาเจอแล้วนะจ้าหักหัวมาจ้า มาจ้าไปหาเป้ากันเลยมาจ้าเห็นไหมจ้าตัวแรกนะคะสีเขียวตายไปแล้วนับหนึ่งนะ หนึ่งศพผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปแต่ยังไม่เจอนะ โอ้ยมาถึงก็ได้กินไม่ได้กินเลยมาจ้าตัวที่สองนะศพสองมาแล้วนะทุกคน กินน้อยๆพอเพราะว่าแบบว่าเราไม่ได้อยากได้คะแนนแล้วเราเราอยากปาดอย่างเดียวเหมือนแบบว่าอารมณ์แบบเด็กแว้นน่ะ มาค่ะใครมีเรื่องไม่ได้ ชีวิตจริงอะหงอยมาก <laughs> ตอนนี้เราก็สิ่งที่เราจะไปก็คือจะเข้าไปในกลางๆแมปนะทุกคน เราอยากได้กลับหัวเพราะว่าเทคนิคการปาดจะต้องมีกลับหัวนะทุกคนมันถึงจะแบบว่านะฉกคนอื่นเขาได้ทันเหมือนมีความรู้นะทักษะ skill แน่นแต่จริงๆไม่ได้เรื่องเลย ทุกอย่างมันก็เรียนรู้ได้นะทุกคน ไปวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆก่อนไม่เห็นหักหัวเลยอะทุกคนมันไปไหนหมด อืม เราก็วิ่งตรงไปบึงๆเลยประกบข้างประกบข้าง ประกบข้างแคบเหลือเกินเข้าไม่ได้จ้า ก่อนที่จะได้ปาดเขาก็จะโดนอัดตายก่อน มาจ้ามาจ้าเห็นกลับหัวแล้วทุกคนหักหัวหักหัวไปเลย เราการที่เราจะไปปาดตัวใหญ่ค่อนข้างยากนะทุกคนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาอะวงเขาอะใหญ่แล้วเราไม่รู้เลยว่ามุมมองเขาอะเห็นเราหรือเปล่าแต่แน่นอนเขาต้องเห็นเรา แต่ถ้าตัวเขายาวๆมากๆเขาก็ไม่ได้มาสนใจตัวเล็กๆไง มาค่ะเราจะไปพยายามจัดการเขาจัดการเขาเห็นไหมคะทุกคนตัวที่สามแล้วนะ ตัวที่สามตัวที่สามจ้า ตัวที่สี่มาเลยจ้าตัวที่สี่ อันดับไม่สนใจนะวันนี้ ปาไปสี่ตัวแล้วจึงจึง เน็ตเริ่มกระตุกพอตัวใหญ่ เกือบได้แล้วเชียวไม่ได้ ตัวที่สี่นะจ๊ะ อันนี้ก็กินไปก่อนนะทุกคน เพราะว่ามาเห็นพอดีก็ต้องจัดไปหน่อย ตัวที่ห้าจ้ะอันนี้แย่งกันกินชนเรานะ ตัวที่หกไปจ้าเห็นไหมเมื่อกี้ลายสเปซน่ะ ลายสเปซตัวที่หก ตัวที่เจ็ดค่ะ ตัวที่เจ็ดให้มันได้อย่างนี้ อันนี้อารมณ์แบบว่าเด็กแว้นฉุนเฉียวอะทุกคน ตัวที่เจ็ดตัวที่เจ็ดตัวที่เจ็ดตัวที่แปดไหมตัวที่แปดไหมยัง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  ตัวที่แปดไหม ทำเป็นกลัวกลัวเราทำไมอ่ะไม่ต้องกลัวมานี่ ตัวที่แปดไหมจ๊ะ ไม่ได้เขาหลบไป เราก็ต้องไปดักเขาก่อน แต่ถ้าเขาหนีก็ปล่อยตัวอืม ยังหาจังหวะไม่ได้นะทุกคน ตัวที่แปด ไม่ได้นะยังได้เจ็ดตัวอยู่อ่ะโอเคไม่เป็นไรปล่อยเขาไป เราก็จะไปจัดการตัวอื่นแล้วกัน ตัวที่ไม่ได้ไม่ได้เกือบแล้วตัวที่แปด ตอนนี้ยังเจ็ดอยู่เราก็ต้องพยายามนะทุกคนเราเป็นสายเฟี้ยวนะวันนี้ มีคูณสิบ สีม่วงพยายามจะล้อมเราหรือเปล่า ตัวยังเล็กอยู่เลยแต่เขาอาจจะตัวยาวไง มามาค่ะมาค่ะ หาหนทางก่อนตอนนี้ กำลังวนวนไปก่อน ตัวนี้เขากำลังพยายามรัดเราอะกำลังพยายามล้อม ลายข้างๆเราเนี่ย ตัวที่แปดนี้ตายเองนะไม่ได้ทำอะไร นับเหมือนกันนะ อาจจะรีบไปทานก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าทานข้าว แปดตัว เราไม่นับแล้วกันเรานับแค่เจ็ดตัวที่เราปาดได้อะ ตอนนี้วนหาเหยื่อกันนะไม่เขาก็เราตายกันข้างหนึ่ง เราเป็นสายซิ่งนักปราชญ์นะวันนี้ ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีหุยฟันน่ารักจังเลยอะชอบอะ กำลังจะเบียดใช่ไหมสองตัวนี้กำลังจะเบียดใช่ไหมกำลังจะเบียด กำลังจะเบียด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 ไม่ได้ค่ะ อืม ไปค่ะ เป็นสายปาดสายซิ่งเราไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่เขาก็เรานะคะไม่รอด อย่าไปคิดถึงว่าเราจะตัวโตเมื่อไหร่นะ โอ๊ยตายเองสายซิ่งตายเองจ้า